สบายดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าอ้าวอาทุกท่านเนาะมื้อนี้ก็มาพบกับช่องก๊อปปี้คือเก่าพี่น้อง ก๊อปปี้สิพาพี่น้องไปหาเห็ด ว่าก๊อปปี้สิได้เห็ดอยู่บ่เนาะ ไปลุ้นไปชมกันพี่น้อง
ไป
เข้าป่าหาเห็ด
ไปเบิ่ง ฝนมากระตกเช้า บรรยากาศ
ฝนตกเมื่อคืนพี่น้องเอ้ยเมื่อคืน
ยังไม่เช้าอีกนี่ฮะกะเช้านี่เนาะ น้ำแกงบ่ใจไอ้หวยนะ มันตกมาแห้งหนึ่ง ปกตินี่สิได้เฮ็ดสักดอกเนาะ ปกติเราหาเฮ็ดนี่ หาเฮ็ดมานได้
บ่ได้มานเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็เห็นอะไรก็เก็บเอา
เฮ็ดอะไรก็เก็บเอาบ่ ตาเราดี
คันตา คันเห็นก๊อปปี้ก็เก็บเอาได้
คันบ่เห็นเด้ บ่เห็นก็บ่เก็บ
บ่เห็นก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย
เลี้ยวหาเลี้ยวหา
นี่บ่เฮ็ดน่ะ
<laughs> อย่างตามทางก็อยากเห็นเฮ็ดบ่ ต้องเข้าป่า
มาหากับเอื้อยก๊อปปี้เด้อพี่น้อง
บ่ เอา ของมาอีกแล้ว บ่าวก็ปีกอะ
มันน่าจะออกหลายเรื่องแบบนี้
จ้ะ
ไม่เหงาสั่ง เฮ็ดนาเลย
เฮ็ดนั่นแหละก็ออกแล้วเฮ็ดนั่นแหละ
โอ้ เห็นหน้า
เฮ็ดหน้า
โอ้พี่น้องเอ้ยก๊อปปี้เห็นพอดอกกับ
เฮ็ดยังออกบ่หลายอีกบ่
เฮ็ดหน้าเละแล้วก็นั่นนี่แหละเฮ็ดหน้าเละออกเนาะ
ว่าไปตาหายแท้อาทงไหม
น่ะไอ้ก๊อปปี้มาดอกหนึ่งเลยพี่น้อง
วุ่นเลยดอกเบี้ย
<laughs> เด้นี่ ได้ละดอกหนึ่ง จะเฮ็ดยังดอกนี่ก็นี่
อย่างแต้นต่อที่ผมค่ะ
หาก็ได้ไปแล้วดอกหนึ่ง
มองได้เขาหาเขาคือบ่เห็นเขาคือบ่เคยมาหาทางนี้
นะบอกก็ปี้เฮ็ด เป็นเฮ็ดอะไรก็เก็บมาโลด อันนี้มันเป็นเฮ็ด
ใจเย็นพี่น้องใจเย็น
หากับเขาป่าเลยอยากได้เฮ็ด เห็นบ่
บ่เห็นถ่ายคลิป
ได้พี่น้องพ่ออะไรนี่นะ นี่นี่นี่ ดอกยังน้อยอยู่เฮ็ดกะ นี่ น้อยอีหลี ฮะ พ่ออยู่สองสามดอกเบาก็ปีมาเก็บเอาแม่นี่ นี่นี่ มันดอกน้อยๆหนึ่งเฮ็ดยังเนาะอันนี้เฮ็ดค่ะเนาะ นี่นี่นี่
ฟ้าลายดอกเลยพี่น้อง
<laughs>
กะปิบ่เห็นครับเห็นพอดอกกำลังเห็นนี่
มันน่าดอกน้อยๆนี่
มันดอกหน่อยมือจะมาเก็บเอานี่
เก็บเอาแล้ว นี่
เฮ็ดข่าพี่น้องเลย
เฮ็ดค่ะ
เฮ็ดขาเฮ็ดอะไร
เฮ็ดค่ะ
เฮ็ดข่า
อันนี้นะ
เฮ็ดแบบขึ้นๆเลยพี่น้อง
มันแซ่บแล้วไปหนึ่งกินกับกึดกึด
ฝนตกพี่น้องเอ้ยมันก็เลยอยาก บ่เห็น กระเป๋า
เลี้ยวมึงทางในน่ะ เห็นบ่
บ่
หากระเพาะไป ยังเป็นดอกน้อยๆงาม
เป็นดอกน้อยๆพอแม่พี่น้องเลย
มันดอกน้อยพอได้กิน ไปหาบางอีกเบิดแล้ว นี่ อัน
จะได้อยู่ไหมแล่น
เรียกบอกก็ปีพ่ออีกแล้วนี่
มันดอกเฮ็ด
งามอีหลีนะ
แต่แซ่บพี่น้องเอ้ย
แซ่บปนัวขนาดเฮ็ดนะ
ได้อยู่ไหมแล่นน่ะ
บอกก็ปีเลยบอกพ่อจะดอกเลย
เจ้าขืนโค้งเมื่อวานมันบ่มีอันน่ะบ่
ว่าจะมายังบ่มาน นี่ตกช้ำ
เขาเห็นแล้วได้เด่นดอกหนึ่ง
นี่จ้ะ
นี่ไหน
นี่นี่นี่
เห็นแล้วดอกหนึ่งว่าจ้ะ
นี่ท่านผู้ชม
อ๋ออยู่ในใบตอง
<laughs>
บ่เห็นค่ะ
เห็นแล้ว
น่ะ ตาก็ปียังดีอยู่ไปได้พี่น้องเลย
เนี่ยใส่ดอกเฮ็ดเบาก็ปีได้นะ
เด่น เอา
นี่
เฮ็ด เฮ็ดหน้าแหละ
นี่ข้างในกระเพาะบ่
เฮ็ดขามันก็หากับเอาดอกเนาะ
มันออกดอกน้อยๆนะ
เฮ็ดขาเฮ็ดหน้าแหละพี่น้องเอ้ย
เอาละ
นะ
ไม่นั่นเราหลอกมาแต่ทางไหนเดี๋ยวแค่นี้
ตาเราบ่ดีเราเถา เดี๋ยวเฮ็ดอีกแล้ว
พอเฮ็ดอีกแล้ว นี่ พอจักดอกบ่ละดอกสองดอกเฮ็ดเพิ่นกะ
เฮ็ดอันนี้มันก็ออกนั่นนี่แหละ
มันบ่เป็นหมู่เนาะ
เฮ็ดหนาแหละได้พี่น้อง ป่านก็ปีเฮ็ดหาแหละบ่ฮู้ว่าทางบางไทยสิเอิ้นเฮ็ด
ประเทศไทยยังมีด้วย ประเทศไทยและต่างประเทศเนาะ
<laughs>
ต่างประเทศบ่มีดอก เขาเจ้าซื้อกินเฮ็ด
น้องยานว่าเขาจะก็มี
เห็นพยาบาลที่แม่น่ะมันไปหาเฮ็ดเห็นเฮ็ดหยัง
หามันอีก
อึดได้พี่น้องเอ้ยเพิ่นสิได้กินนี่เพิ่งเติมได้
ปกติเห็ดน่ะแหละสิมีหมูมันหลายๆกับเห็ดถ่านเห็ดข่า หมู เอาเป็นหมูเห็ดอันนี้
ตัวร้ายเฮ็ดหน้าแหลงออกเป็นหมู่
เนาะเอาบอกกับพี่หลงคุ้มหยังเนาะอันนั้นนะ <laughs> หลงคุ้มก็กลจิหล่อบ่ กลจิหล่อจีน่าไอ
นั่นเคยออกเคยจะออก จื้อแล้วบ่ได้อยู่บ้าน10 ปีแล้วพี่น้องเอ้ย
เพื่อมาอยู่บ้านกระเถาแล้ว
หาไปเรื่อยๆพี่น้อง
พี่น้อง นี่ฮะก็พ่อสองดอกงามๆจ้ะ นี่นี่นี่เฮ็ดน่ะแหละ อย่างงามเลย นี่
หาอยู่
นี่
ต้นไม้อยู่
พ่อสองดอกบ่เป็นหมู่เป็น หยังเลย บัดหมู่บัดผู้อื่นพ่อนะได้หมู่ละครึ่งกระตา หมู่ละตา บัดที่เฮามาหาเนี่ยหมู่ละดอกสองดอก พ่อสองดอกอยู่ ทางบ่าวก็ปีจะเห็นบ่เห็น บ่ได้ยินเสียงเลย
บ่เห็นพี่น้องเอ้ย ปีหาเห็ดบ่เก่ง
เริ่มหาบ่เก่งเลยบ่เดียวนี่
บ่เห็นฮอดเห็ดเห็ดอยู่ไส
อยู่แถวนี้เขาได้สองดอก เอา มีแต่ดอกงามๆดีกว่ามันเถา ไม่ใช่เพิ่นได้เฮ็ดนะ
อันเดียวเนี่ยท่านผู้ชมเอ้ย
ไปหาต่อจังมาก็ได้แล้ว นี่จอด สอดป่าออกมาทางนี้บัดนี้ เบิ่งบรรยากาศเขาเขียว
เนาะ
เขาเขียวเขาเหลือง มันดินกับครบ สิไปป่าพังนั่นบัดนี้ เขากำลังมาน
ไปลึงเบิ่งหลีเลยไปสิ
นี่เบิ่งต้นมังหลีเลยว่ะ
ไปยัง
เบิ่งเขาเขียวบอกก็ปีพ่อเฮ็ดทาน
ถ่าน เก่ามีหลายดอกเลยเนาะ ถ่านเนาะ
พ่อดอกเที่ยวนี่บ่ หามึงอีก บอกก๊อปปี้พ่อเฮ็ดทานกับพ่อดอกเดียว
เจ้าเฮ็ดทานออกได้แล้วพี่น้องเอ้ยเช่น บุกว่าแถวใดเนาะ
ออกมันก็เป็นป่าเต็มไปแถวมัน
สิเป็นหมู่แหละเฮ็ดถ่านเนาะ สิปีนเนาะมันมีเขาเป็นหมู่นะ
ที่เก่าเบาก็พี่เก็บเห็ดละโงกในหันแล้วบักหลายๆดอกเป็นชีพดอกเห็ดละโงกเหลือง น้องมือมาหาเห็ดปวกนะ
อยู่ได้เนาะ
จื้อหันเลย บ่พอซ้ำ
ที่ดอกเดียวท่านผู้ชม
สาม นี่บ่าวก็ปีอีกอ่ะ หาเห็ดสิเมื่อเลย
เมื่อยเลยพี่น้องเอ้ย เมื่อยเลยได้เฮ็ดเฮาบ่หลายซ้ำ
เบิ่งเห็ดบ่าวก็ปี
เฮ็ดช่องซ้ำดอก
<laughs> แน่นะ เฮ็ดออกบ่หลาย
มันออกบ่หลายพี่น้องเอ้ย ก็บ่มีหยังหลายเนาะพี่น้องขอจบคลิป เพียงเท่านี้เนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจให้กอบทำคลิปต่อๆไปเนาะ ฝากช่องนำป้าหลอกป้าลุงกดติดตามให้เด้อ สบายดีสีบายดี
สบายด